สมาธิตั้งมั่นขนาดไหนก็ตามที่สุด สมาธินั้นก็มีความ ไม่เที่ยงคืออนิจจัง มีความแปรปรวนคือวิปริณามะ มีความ จางคลายคือวิราคะ มีความดับคือนิโรธะ ซึ่งรวมเรียกว่า มันเป็นอตัมมยตา นะ ผู้ที่เจริญอตัมมยตาเนี่ยย่อมทำให้อะไรย่อมทำให้ อนัตตสัญญังอุปถัปเปตุง คือทำให้อนัตตสัญญาปรากฏ คนคนนั้นจะเข้าใจ อนัตตา ซึ่งผู้เจ้าบอกว่าถ้าเธอเห็นอตัมมยตาเนี่ยนะอตัมมยตัง นะ อ่าหรืออตัมมยตาเนี่ย จะทำให้อนัตตสัญญังอุปถัปเปตุง ก็คือทำให้ นะ อนัตตสัญญาความหมายรู้ในความเป็นอนัตตา นั้น ปรากฏอุปถัปเปตุงแปลว่าปรากฏ อนัตตสัญญาก็จะมั่นคงขึ้นมา นั่นคือสิ่งที่มีการเกิดปรากฏ ตั้งอยู่สักพักแล้วหายไป ตัวตนมีชั่วคราวไม่ได้มีถาวร เหตุปัจจัยของอนัตตาอีกสองอย่าง อีกสองพระสูตร ก็คือพระสูตรที่ตรัสว่า สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา นะ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาลักษณะของความทุกข์คือลายความทนได้ยากนะ ความที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม หรือทุกขังคือความดับนั่นเองดังนั้นการเห็นความดับการเห็นนิโรธความดับ จะนำไปสู่ อนัตตา จะนำไปสู่ความเข้าใจเรื่องอนัตตา อีกพระสูตรหนึ่งพุทธวจนะอีกบทหนึ่งก็คือ บทที่พระองค์บอกเรื่องของอาพาธ นะเป็นธรรมของอนัตตา ที่พระองค์ไล่เลียงจากรูปบอกว่ารูปเป็นอนัตตา ถ้ารูปเป็นอัตตาแล้วไซรูปจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ นะถ้ารูปมันเป็นอัตตาคือตัวตนเที่ยงแท้แน่นอนเนี่ยมันจะเป็นไปเพื่ออาพาธคือความเสื่อมได้อย่างไร แต่เพราะรูปเป็นอนัตตารูปจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ ก็เพราะรูปเป็นอนัตตาไงรูปมันจึงมีความเสื่อมมีความจางคลาย รูปภายในรูปภายนอกเนี่ยรูปร่างกายเราเนี่ยนี่ก็เป็นรูป ภูเขาต้นไม้พวกนี้ก็รูปนะ นั้นรูปทั้งหลายมีการเกิดปรากฏเมื่อสิ่งใดก็ตาม ที่มีการเกิดปรากฏ สิ่งนั้นเที่ยงแท้ไม่มีแน่นอน และสิ่งนั้นจะเดินไปสู่ความดับ นี่เป็นสัจจะ ของสิ่งที่เกิด คือเป็นความจริงของสิ่งที่เกิด ว่าสิ่งที่เกิดแล้วเนี่ย แปรปรวน จะไม่แปรปรวนไม่มี จะไม่ดับไม่มี นะ นี่คือสัจธรรมนะความจริงของสิ่งที่เกิด ดังนั้นไปดูเลยว่าอะไรเป็นสิ่งที่เกิดบ้างคน คนเราเป็นสิ่งที่เกิดดังนั้น ดับแน่นอนต้นไม้เกิดภูเขาดวงดาว ไปถึงนามธรรม นะสุขก็เกิดทุกข์เกิดเฉยๆเกิด สัญญาความจำได้หมายรู้ไปดูอีกธาตุหนึ่ง สัญญาก็มีการเกิดปรากฏ ดังนั้นเสื่อมดับแน่นอนสังขาร ก็มีการเกิดปรากฏ เมื่อเป็นสิ่งที่เกิดสัจจะของมันคือ จางคลายดับ นะ ต้องมีความแปรปรวนแปรเปลี่ยนมีความดับแน่นอน ดังนั้น ทิฏฐิว่า ตัวตนมีเที่ยงแท้ถาวรจึงเป็นความเข้าใจที่ผิด นะ ดังนั้นพระสูตรนี้จึงไล่เลียงจากรูปเวทนาสัญญาสังขารไปจนถึงวิญญาณ พระองค์จึงบอกว่าวิญญาณเป็นอนัตตา ถ้าวิญญาณเป็นอัตตาแล้วไซร้วิญญาณจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ แต่เพราะวิญญาณเป็นอนัตตาวิญญาณจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ วิญญาณป่วยก็คือวิญญาณ เปลี่ยนแปลงวิญญาณอาพาธก็คือวิญญาณจางคลาย นะ มีความจางคลายมีความดับไปเป็นธรรมดานั่นเอง ดังนั้นธรรมอันเป็นเหตุธรรมที่เป็นเหตุของคำว่าอนัตตาหรือธรรมที่เป็นเหตุของสิ่งที่เป็นอนัตตาก็คืออาพาธ ธรรมอันเป็นเหตุของอนัตตาคือทุกขัง คือความดับ ธรรมอันเป็น ธรรมอันเป็นเหตุของอนัตตาคืออตัมมยตา อืม นี่คือเหตุปัจจัยของมัน